พระอาทิตย์ยิ้มแฉกแก้มแดงแดง โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มายามเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูกบอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้ในหน่วยชุมชนของเราไปแล้ว วันนี้คุณครูมีนิทานสนุกๆ มาให้เด็กๆ ชมอีกแล้วค่ะ เรามาชมกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ว่าวันนี้กุ๋งกิ่งจะพาเด็กๆ ไปเที่ยวที่ไหน สถานที่ที่อยู่ในชุมชนของเรานะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลยค่ะ
อัน1 2 3 4
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กุ๋งกิ่งไปซื้อของที่ตลาดกับคุณแม่มาด้วยล่ะค่ะ ไปตลาดกับคุณแม่สนุกมากๆเลย <laughs> ได้เห็นกุ้ง หอย ปู ปลา แล้วก็มีผักผลไม้วางเรียงอยู่เต็มไปหมดเลยล่ะ <laughs> เลือกซื้อกันเพลินเลยล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ไปตลาดนะคะ คุณแม่จะสอนวิธีเลือกซื้ออาหารสดและก็ผักผลไม้ให้กุ๋งกิ่งด้วย จนตอนนี้กุ๋งกิ่งเริ่มเลือกเก่งแล้วนะ <laughs> นอกจากที่กุ๋งกิ่งบอกมาแล้วอะในตลาดยังมีอะไรน่าเรียนรู้อีกบ้าง ไปกับกุ๋งกิ่งกันเลยค่ะ
กุ๋งกิ่งไปตลาด เรื่องโดยมนฤดีทองกลอย ภาพโดยนพดลกำจรไพศาล เช้าวันอาทิตย์สดใส กุ๋งกิ่งเล่นขายของกับน้องกระต่าย คุณแม่ชวนไปตลาดไหมลูก กุ๋งกิ่งรีบลุกอยากไปอยากไป ตรวจดูว่ามีอะไรหมด คุณแม่จดใส่กระดาษเอาไว้ กุ๋งกิ่งเตรียมหยิบตะกร้า ยิ้มแป้นเริงร่าอยากไปไวไว ถึงตลาดกุ๋งกิ่งยิ้มแฉ่ง ของสดของแห้งตั้งแผงวางขาย กุ๋งกิ่งตามติดคุณแม่ ไม่หลงแน่แน่แม่จูงมือเดินไป นั่นแผงขายอาหารทะเลนี่นา กุ้งหอยปูปลาวางเรียงมากมาย แม่เลือกซื้อปลาสดสะอาดดี กลิ่นเหม็นไม่มี เหงือกสดตาใส เดินมาถึงแผงขายเนื้อสัตว์ มีเนื้อสารพัดเลือกซื้อตามใจ เลือกเนื้อสดสีไม่คล้ำเนื้อนุ่ม กดแล้วไม่บุ๋มจึงจะปลอดภัย แผงขายผักมีผักสด สะอาด คะน้าผักกาดถั่วหอมหัวใหญ่ ผักบุ้งกวางตุ้งกะหล่ำปลี กินผักดีดีมีวิตามินมากมาย แผงขายผลไม้ใหญ่โต ละมุดส้มโอ แตงโมผลใหญ่ มังคุดกล้วยส้มลิ้นจี่ คุณแม่ใจดีแวะซื้อผลไม้ แผงขายของชำสารพัด เครื่องปรุงเครื่องเทศจัดวางเรียงราย คุณแม่ซื้อเครื่องปรุงสารพันทั้งน้ำปลา น้ำตาล กะปิพริกไทย แผงขายไข่มีไข่นกกระทา ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า ไข่เป็ด ไข่ไก่ ซื้อไข่ต้องคอยระวัง เพราะไข่เปลือกบางจะแตกได้ง่าย ได้ของครบตามต้องการซื้อไอศกรีมก่อนกลับบ้าน กุ้งกิ่งดีใจ ไอศกรีมหลายรสหลากสี อร่อยดีหวานเย็นชื่นใจ กลับบ้านช่วยคุณแม่ทำอาหาร กุ้งกิ่งสนุกสนานได้ไปตลาดใหญ่ ซื้อของกลับบ้านเต็มตะกร้า ตลาดจ๋ารอก่อนนะ ไว้วันหน้าไปใหม่
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ได้ชมนิทานที่คุณครูนำมาให้ชม สนุกไหมคะ เด็กๆได้รับความรู้ไหมคะ ได้รับความรู้เยอะแยะเลย ก่อนที่จะจบกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากเลยค่ะ อย่าลืมเรื่องเด็กเก่งเด็กดี เด็กดีจะต้องมีน้ำใจ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ไม่พูดโกหก ไม่รังแกผู้ที่มีอายุน้อยกว่า มีน้ำใจกับผู้อื่นนะคะเด็กๆ และช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ยังระบาดอยู่เลย เด็กๆออกไปไหนอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง และหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะเด็กๆ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ